ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในกลุ่ม ทุกพลภาพนะครับผมศักดา พันธ์ศิริครับ ผม ป่วยด้วยโรค เส้นเลือดในสมองตีบ หรือสโตรกนะครับเมื่อปี59นะครับผม ผ่ามาแล้วก็มีผลข้างเคียงก็คือ มือข้างนี้เป็นอัมพฤกษ์นะครับยกได้ แต่ว่ากำมือไม่ได้นะครับกำมือมันก็จะช้าหน่อย นะครับ ผม ทำงานอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ บริษัท แห่งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเครื่องออกกำลังกาย ทีนี้ผมก็ได้รับการผ่าตัดจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น ทีนี้ ผมทำงานมาแล้ว20 ปีนะครับ เมื่อต้นปี65นี้ ประมาณวันที่10นะครับ ผมได้ทำเรื่อง ไปที่ประกันสังคมของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ และผมก็ เพื่อที่จะ ยื่นเรื่องเกี่ยวกับทุพพลภาพแล้วก็ชราภาพที่จะเอาเงินออกมานะครับ ทีนี้ เมื่อวานก็คือวันที่ 25 สิงหาคม 2565 ผมได้ไปรับหนังสือ ตัวนี้จากประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในหนังสือตัวนี้ก็จะบอกว่า คำสั่งประโยชน์ทดแทนนะครับนายศักดา พันธ์ศิริและก็เลขที่บัตรประชาชน ตามที่ท่าน ได้ขอรับประโยชน์ทดแทนในกรณีทุพพลภาพทางประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการประชุมครั้งที่3 2565เมื่อวันที่9สิงหาที่ผ่านมา 2565มีมติให้คุณเป็นผู้ทุพพลภาพตั้งแต่วันที่1มกราคมนะครับ2565และก็มีสิทธิ์ รับ เงินทดแทนรายเดือน ในอัตรา 7,500 ตั้งแต่วันที่1มกราคม 2565 ตลอดชีวิตและจ่ายให้เป็นรายเดือน ใน จำนวนก็คือ 7,500 บาท 7,500 บาทครับ และก็มีค่าบริการทางการแพทย์นะครับณโรงพยาบาลของรัฐนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหนังสือเอกสารจากประกันสังคมจังหวัดอุบลให้ผมได้รับสิทธิทุพพลภาพนะครับ สิทธิทุพพลภาพนี้ผม ในกรณีนี้ผม ยื่นไป2เรื่องก็คือชราภาพกับทุพพลภาพ2เรื่อง ก็อนุมัติมาทั้ง2เรื่อง สิทธิประโยชน์ของผมที่จะได้ก็คือ เงินที่ตอนที่เราส่งไปในการทำงาน ของประกันสังคมมาตรา 33 ก็คือได้ กรณีชราภาพก่อนอายุ 55 นะครับ ก็คือผมจะได้เป็นเงินก้อน เขาเรียกเป็นเงินบำเหน็จ ส่วนเงินทุพพลภาพจะได้เป็นบำนาญ 7,500 บาทต่อเดือนนะครับ ตลอดชีวิต อันนี้ก็คือสิทธิ์ของผมที่จะได้แล้วก็สิทธิ์ในการรักษาพยาบาล แล้วก็ ค่าเดินทาง <coughs> ค่าเดินทางในการ ไปพบแพทย์ก็ต้องมีใบรับรอง แล้วก็ มีใบที่กรอกให้เรากรอกนะตรงนี้เพื่อที่จะไปยื่นกับประกันสังคมที่ไหนก็ได้นะครับ พร้อมด้วยเลขที่บัตร พร้อมด้วย เลขที่บัญชีนะครับ ที่จะให้เขาโอนให้นะครับ ตัวนี้ณโอกาสนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอบูรณ์ของเรานะครับ พี่หมอสามขอของเรา ที่ได้เป็นแนวทาง ทำให้ผมมาถึงวันนี้ได้ แล้วก็มีชีวิตชีวาที่ดีขึ้น แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ทางประกันสังคมของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับ ที่ ได้อนุมัติให้ผมเป็นผู้ทุพพลภาพ ครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ